คันว่าหญ้าคาคนก็สิเห็นเป็นวัชพืชแม่นบ่จ้า แต่ว่าวัชพืชนี่ละคือสามารถเป็นพืชที่ทำเงินได้ ผู้ลางคนก็สิสงสัยว่าเป็นพืชที่ทำเงินได้แบบจั่งใด ต้นหญ้าคาสามารถเอาไปมุงหลังคาก็ได้จ้า สังเกตบ่ที่เป็นกระท่อมปลายนาค่ะ หรือว่าเป็นตามร้านอาหารก็ดี ส่วนใหญ่เพิ่นก็สิใช้หญ้าคานี่ล่ะค่ะ ไพหนึ่งก็บ่แม่นถูกๆเด้อจ้า อย่างขี้ร้ายก็สามสิบบาท อันที่ดีแหน่ก็สี่สิบบาท ขึ้นอยู่กับความยาวของไพหญ้านำค่ะ ผู้ลางคนก็สิว่าต้นหญ้าคานี่สร้างปัญหาให้กับพื้นที่เพาะปลูก เนื่องจากต้นหญ้าคาสามารถแผ่ขยายออกไปได้หลาย แล้วก็เร็วแฮงแหมค่ะ เขาขยายแบบรากของเขานี่ล่ะ รากเหง้านี่ค่ะ คือขยายเดินไปเรื่อยๆค่ะ เฮาสิเฮ็ดจั่งใดก็ซ่าง ถ้าบ่ได้มีการขุดเหง้าขุดหยังออกมา หญ้าคาก็อยู่คือเก่าค่ะ ปีลุนมันก็สิโป่งขึ้นมาคือเก่า แต่ในส่วนของเหง้าของเขานี่ล่ะค่ะ มีประโยชน์แฮง มีประโยชน์ มีสรรพคุณทางยานำเด้อจ้า เหมียวสิมาอธิบายเรื่องสรรพคุณทางยาของเหง้าต้นหญ้าคาให้ฟังค่ะ ผู้ใดที่มีปัญหาเยี่ยวแสบ เยี่ยวเป็นหนองค่ะ ให้ใช้ฮากหญ้าคาแบบแห้ง ประมาณสิบห้ากรัมจ้า ต้มกับน้ำสองลิตรครึ่ง ต้มไปเรื่อยๆจนว่าน้ำบกเด้อจ้า บกลดลงเหลือประมาณจักลิตรหนึ่ง กินสามเวลาได้เลย เช้า เที่ยง แลงค่ะ กินเรื่อยๆ ต้มมื้อนี้กินให้เบิดภายในมื้อนี้เลยเด้อจ้า แก้อาการหอบให้ใช้ฮากสดของต้นหญ้าคาจ้า กับต้นมอนเด้อ อย่างละส่ำๆกัน ประมาณจักหนึ่งกำมือนี่ล่ะค่ะ ใส่น้ำลิตรหนึ่ง ต้มให้เหลือจักประมาณครึ่งลิตรจ้า กินมื้อละสองเทื่อ เช้ากับแลงก็พอเด้อจ้า นั่นเห็นบ่ จากที่เฮาเห็นเป็นแค่วัชพืช เพิ่นก็มีสรรพคุณทางยาจ้า ก่อนที่เฮาสิใช้ในส่วนของยาสมุนไพรก็ควรศึกษาให้ดีก่อนเด้อจ้า เฮามีแพ้มีอิหยังบ่ ถ้าเกิดว่ามีแพ้ก็บ่แนะนำ หรือหากถ้าเกิดว่าเฮาเบิ่งแล้วมันเหมาะสมกับโรคที่เฮาเป็น ก็สามารถเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้เด้อจ้า